เค แต่ดูพันธุ์แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีน้ำมานะ
อันนี้อันนี้คือนี่จากจากจากผิวน้ำนี่ลงไปอีกเมตรนึงเหรอพี่
เปล่าอีกประมาณเท่านี้อีกห้าสิบเซนต้นมันประมาณเมตรหนึ่งสูง
เออก็ ก็ต้นเมตรกว่าพี่อย่างเงี้ยกว่าหน่อยนึง
อ่า เอาเมื่อกี้ลงไปแล้ว ใช่ไหมหนุ่ม
ครับ
หนุ่มเห็นอยู่ลงไปเนี่ยนี่ไง
อ๋ออ๋อนี่ไปลงไปโชว์เลยนะ
ลงไปโชว์ให้หนุ่มดู
ไปจับข้าวอะไรเงี้ย
จับข้าวให้ดู
โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่
ว่ามันลึกแค่ไหน
ได้ feeling เลยได้อารมณ์
<laughs> ได้ข้าวได้ข้าว
ได้ภาพได้ภาพ
ได้ภาพด้วย
อืม
แต่คิดว่า ก็เนี่ยแมลงบินว่อนเลยแต่มันก็ไม่กินนะมันทน
โหถ้าแบบ ผมพูดด้วยความรู้สึกเลยนะถ้ามีที่ยี่สิบไร่แล้วมันใหญ่อย่างนี้มันก็น่ามีนะ
เออ
ทำอะไรได้เยอะ โครงการของพี่ผมว่าน่าจะโอเคนะ อืม
แล้วอีกหน่อยถ้าเกิดว่ามันดีก็จะปลูกบ้านทำเป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ที่นิดนึง อาจจะทำอะไรขึ้นมา
เออก็ศูนย์เรียนรู้ก็เนี่ยแหละก็ทำมีเครื่องแพ็คเครื่องสี
เออ แล้วก็
อะไรอย่างนี้ไปเลย
เอารู้ว่าถ้าเกิดว่าโครงการมันไปได้อาจจะให้ชาวบ้านแล้วเราก็รับซื้อมา
ครับ
อาจจะไม่ได้ซื้อราคาที่เรา
ไม่แต่ผมเชื่อนะว่าพอโครงการมันแบบเอ้ยเดี๋ยวขายต่างประเทศตรงนั้นตรงนี้เสร็จปุ๊บเรียบร้อย
เออ
เอ่อมีออเดอร์ปุ๊บเราอาจจะทำทริปให้คนเนี่ยที่เขาซื้อกินเนี่ยมาเยี่ยม
ครับ
ทำได้อยู่แล้วมาอยู่แล้วแบบมาจัดกิจกรรมมาเราจะดำนานะมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเริ่มจะเริ่มสร้างเลยนะ
เออไมเคิลมาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมมาอยู่แล้ว
เออ
ผมว่าเขาก็แบบว่าอยากมา
แล้ว พออันนี้หนึ่งใกล้กรุงเทพใกล้มอเกษตร
ครับ
พอแล้วต่อไปเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยมันจะทำเป็นเอ่อฟัดเอ่อเป็นมอเตอร์เวย์วิ่งไปการ
ครับเราพี่พี่อาจจะตัดอย่างนี้ก็ได้พี่อาจจะตัด ผมอันนี้นึกเองนะพี่อาจจะตัดสองไร่แบบ volunteer มาลงตรงนี้เพราะว่าอันนี้เราจะไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้
อย่างเงี้ยประมาณนั้น
ก็วางแผนไป
ครับ
อันนี้ล็อตนี้ให้มันเห็นเขาก่อน พอมันมีของอยู่ในมือกันนี้วางโครงการ
ให้
<laughs> ตอนนี้เราค่อยๆวางโครงการ
ผมมาซีเรียสมากเลยเพราะว่าล็อตที่จะส่งไปนอร์เวย์อ่ะ
อ่าฮะ
ก็อยากได้ของพี่ แล้วก็ล็อตที่เราจะคุยที่จะไปคุย
อ๋อ
ของตะวันออกกลางเนี่ยคราวนี้เขาต้องการม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเอามายังไง
อ๋อ
อืมเพราะสเปคเขาเป็นอย่างนั้น
ม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ให้ผสมเลยใช่ไหม
ไม่ผสมเลยอันนั้น แต่พอดีว่านอร์เวย์เขาให้ผสมก็ยังดีหน่อย
อ่า อันนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอมัน
ตัวเนี้ยเนี่ยผมยังห่วงว่า
มันได้ถึงประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะดูแล้ว
ข้าวเก่าอ่ะเป็นอะไรถ้า มันจะเป็นหอมมะลิหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่มัน ไม่มันมันของมัน อันนี้มันเกิดจากพันอาจารย์นะ
อืม
เพราะว่าของผมเนี่ยมันใช้ใช้ดำเอาไง พอดำแล้วข้าวเก่ามันมาไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่แต่ผมยังไม่ห่วงมากนะเพราะว่าตอนนี้หันคาม่วงมากเลย
อ๋อเหรอ
เราจะเอาหันคามาผสมก่อนส่งล็อตไปนอร์เวย์
เออดีไม่เป็นไรหรอกครับเอาให้ใครไปก่อนก็ได้
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าพอมันคุณต๋องเริ่มมี movement ของตลาดเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
มันก็ไปกันได้
จริงๆนี่ส่วนตัวผมผมว่ามันเกินคาดมากเลยนะเพราะว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแค่แค่
อ่า แค่สร้างเว็บบอร์ดนั่นเอง
ทำ อืมเว็บบล็อกเท่านั้นเองแล้วก็
อ่า
search มาก็เจอเราอะไรอย่างเงี้ย
เออเจ๋งไปเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าทำจริงจังนี่ผมว่าน่าจะได้ ค่อยเอ้ยอะไรพี่
ปลาช่อน
จริงป่ะ
จริง
โหสดๆเลยเนี่ยปลาช่อนด้วย
นะ
ดังตุ๊บ เฮ้ยน้ำมันห้าสิบเซนมันมีได้อยู่แล้วเนื้อปลาเนอะ
มี
เออเท่มากเลยพี่
เมื่อกี้ยังเขายังมาดักจับปลากันอยู่เลยมีร่องรอยเอานั่นนะ
อ๋อ แล้วเออแต่ผมไม่เห็นหอยนะพี่หอยไม่มีนะมีป่ะ
หอยไม่น่าจะมีอ่ะ หอย
แต่ปลามันน่าจะกินหอยป่ะ
ไม่ปลามันกินรากพืชรากอะไรพวกนี้
อุ้ยพี่แล้วตอนที่เราเอาเอารถมาวิ่งอย่างนี้ปลาก็ตายดิ
กิน
ก็ธรรมดา
ก็ธรรมดา มันก็พอมันแห้งปลามันก็ตายทำไม่ตายมันก็จำศีลใช่ไหมมันก็จะอยู่ข้างใต้ดินเป็นปกติ
เหรอ
อ้าวของปลาก็อย่างเงี้ย
เออเหรอเออเออดีดี
พอน้ำมามันก็โผล่ขึ้นมา ทำทำให้จับมันก็ตายทำให้ตายมันก็จำศีลอยู่ข้างใต้เป็นเรื่องธรรมดาพอน้ำมามันก็ขึ้นมามันไม่ปลา
อืม หนุ่มถ่ายตรงนู้นหน่อยดิเนี่ยที่มีน้ำเนี่ย ถ่ายน้ำตรงนี้เนี่ยเออวนวนรอบเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาพาโนรามาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แปลงข้างๆจะเป็นข้าวพันธุ์พวกเอ่อ
พัน
ร้อยสิบห้าร้อยห้ากขอะไรพวกพันธุ์สุพรรณ
พันพันมาตรฐาน
ซึ่งชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าอันนี้จะไปขายใคร
เออแล้วเขาไม่เขามีมาถามบ้างไหมพี่
โอ้เขาบอกมาดูทุกวันข้าวมันเป็นสีดำอยู่ว่าเม็ด
อืม
คนมาถามใหญ่ว่าแล้วมันจะไปขายที่ใคร
เนี่ยปัญหาคือไม่รู้ไปขายที่ใคร
เพราะว่าลงสีแถวนี้เขาไม่รับหรอก
ใช่เขา
คือชาวนาที่เสียเปรียบคือชาวนาเนี่ยไม่สามารถสร้างตลาดได้ตัวเองไง
อืม
มันก็เลยต้องพึ่งลงสีลงสีรวยอย่างเดียว แต่วันนี้คือเรากำลังบอกเราจะพาดอ่าพ่อค้าคนกลางไป
ครับ คือพ่อค้าคนกลางจะมาแจมนี่เราก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าระเบียบเรา
อ่า
คุณก็ต้องมาช่วยอีกหน่อยพี่ปลูกจนพี่เซียนปุ๊บพี่ก็ต้องไปให้ความรู้ที่อื่นใช่ไหม
ดูแล ใช่
เพราะว่าพี่มีสองหน้าที่นี่เป็น trader ด้วย
<laughs>
ขายของตัวเองไม่พอไม่พอแบบว่าล้นก็ไปเอาของ
คนอื่นมาขาย
คนอื่นมาขาย ก็มีฐานะ trader ด้วย
ก็ช่วยกัน
ครับ
อีกหน่อยชาวนาอาจจะรวยกว่า ราชการกับพวกอื่นๆแล้วก็ได้เอาจริงๆนะทำดีๆชาวนารวยกว่านะ
ผมผมมั่นใจถ้าเรา set up กลุ่มดีๆนะ
นะ
ผมว่าองค์กรนี้น่าสนใจอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องปลูกไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวนะอาจจะปลูกพันธุ์หอมปทุมพันธุ์อะไรไปด้วย
ใช่ พืชคะน้าโอ้โหผมดูแม่งผักชีโลละร้อย
เออแล้วเพียงแต่ว่าทำไงให้หนึ่งว่าต้นทุนมันไม่สูงเกินไป
ครับ
แล้วตลาดทำไงให้ตลาดมีต่อเนื่อง
คือเราไม่เราต้องประกันประประกันการปลูกด้วยกันที่ลูกค้าต้องโอนเงินมัดจำค่าซื้อมาก่อน
อ่าฮะ
เออถ้าคุณจะทำเป็นธุรกิจจริงๆไอการที่โอนคุณโอนมาประกันยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณก็มั่นใจว่าคุณได้ของ
อืม
แล้วเกษตรกรก็มั่นใจว่าขายได้ขายคุณไม่ซื้อก็ยึดเงินอะ
เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เกษตรกรก็บอกโอเคละพอคุ้ม
โอ้ยโอ้ยเป็นต้นทุนสบายแล้วพี่อืม
เออ เออเนี่ย ข้าวก็ น่าจะ work
งั้นเดี๋ยวก่อนจะจบนะหนุ่มแล้วก็อย่างนี้ก็ในโครงการข้าว
นั่นพุบอีกแล้ว
ปุ๊บอีกแล้วในโครงการข้าวมันนี่แบบว่ามาของจริงมากเลยเนี่ย โครงการข้าวปันสุขเราเราก็
<laughs> อ่าฮะ อันนี้อยู่ในโครงการ
ก็น่าจะเป็นขั้นต้นสำหรับพื้นที่นี้เนาะนครปฐมนะพี่เนาะ
ครับ เป็นตัวอย่างของนครปฐมบางเลนอำเภอบางเลน
อืม เอ้ยผมเข้ามามันเป็นดอนตูม ตำบลดอนตูม
เอ่อตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนแต่ถ้าเกิดอำเภอดอนดอนตูมจริงๆจะไปนิดนึง
โอเค ถ้าเกิดเขาจะปรึกษาการปลูกกับพี่นี่บอกเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
ก็เบอร์พี่โอนะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ชื่อพี่โอ
แปดสามแปด แปดห้าสามแปด
ครับแต่ถ้าเรื่องขายของนี่ต้องมาทางผมนะครับ
คุณปีดานะครับปีดาคุณปีดาเข้าเว็บไซต์ได้
ก็ปรีดา ศูนย์แปดหก สามหนึ่งสี่ เจ็ดแปดหกหก ก็ถ้าจะเข้าเว็บไซต์ก็ search คำว่าข้าวปันสุข ก็
อ่า
ก็เจอเว็บเลย
เพราะเราจะถ้าเกิดใครอยากเข้าร่วมโครงการก็เรามาคุยกันแล้วก็เข้าอยู่ในโครงการของข้าวปันสุข
เว็บแรกเลย ครับ
นะเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ของเรา
เราก็เราก็จะ เราก็จะพัฒนาทั้งฝั่งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ค้าไปพร้อมๆกัน
แล้วก็อาจจะมีส่วนต่างหนึ่งอ่าช่วยเหลือสังคม
ครับใช่ครับ
นะ เราอาจจะทำกิจกรรมอันหนึงเพื่อจะให้สังคมแบบอ่าสำหรับคนพิการหรืออะไรก็แล้วแต่หรือผู้ที่มีเป็น
กลุ่มอื่นๆผู้
อ่ากลุ่มอื่น
อาจจะไปเลี้ยงข้าวเด็กก็ได้อะไรเป็นข้าวชุดนั้นอะไรเงี้ย
ๆอ่า หรือจะไปเสนอความรู้ให้กับพวกที่เขาอยากต้องการนะอาจจะไม่ได้เป็นข้าวไรซ์เบอรี่อาจเป็นข้าวอื่นแต่ว่าทำยังไงให้มันสร้างกลุ่มให้เข้มแข็ง
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเราทำระบบสหกรณ์กันเอง
ครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีออเดอร์ต่างประเทศแล้วด้วย
อ่าสุดยอดเลย
ครับ นะ ใช่สุดยอดทุกคนว่าถ้าไม่ได้ทุกคนมันก็ไม่มีข้าวเหมือนกันพี่
อ่านะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราเหมือนกับชาวนาเราเราเป็นผู้บุกเบิกให้ชาวนา
ครับ
ทำกันแล้วก็ขายกันเอง อาจจะ ไม่ได้ผ่านโรงสีแต่อาจจะเป็นโรงสีขนาดย่อยช่วยเหลือกัน
ครับ
แต่จริงๆเราก็คงไม่ไปกระทบโรงสีขนาดใหญ่คงไม่ได้ไปแข่งอะไรอย่างนั้นเนาะแต่เราทำแค่เราให้เราอยู่ได้เป็นกลุ่มกลุ่มเล็กๆแต่ให้มัน
ครับ
ไปอยู่ได้อะ
ครับถ้าไงโอกาสหน้าเดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเราก็
ช่วงของการเก็บเกี่ยว
อาจจะเป็นช่วงงานเก็บเกี่ยวยังไงต้องมาให้ได้พี่
อ่า
ตอนเก็บเกี่ยวเนาะ
อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเริ่มทำ
มาติดตามกันดู มาลุ้นกันว่าทั้งหมดนี้ได้กี่ตันอะไรเงี้ย
แพ็กเกจกัน ใช่จะได้ถึงสิบตันไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมครับ
เพราะจริงๆคืออันเนี้ยเนื่องจากว่ามันทำข้าวแบบอินทรีย์ทำแบบออร์แกนิกคือเราไม่ได้ใช้อ่ายาฆ่าแมลงหรือไม่ได้ใช้พวกสารเคมีนะครับมันก็เลยทำให้เห็นว่าหญ้ามันเยอะนิดนึง
ครับ
คือก็ไม่เป็นไรหรอก ข้าวน้อยหน่อยแต่ปลอดภัย
ก็ลองของอ่ะไม่มีอะไรพี่ลองดู
<laughs> ข้าวน้อยหน่อยแต่เขาวหน้าจะไปหาวิธีการทำไงให้กกไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยก็ดีเพราะว่ากกมันเยอะจริงๆเลย
ทำแบบว่า ครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับ
ใช่แนะนำแนะนำเรื่องวิธีการปราบกกให้หน่อยเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่อยากใช้ยาฉีดมันมาก
ครับ
ถ้าฉีดมันแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ก็ตอนนี้ก็เหมือนทำทานไปด้วย มีปงมีปลามีอะไรอยู่ฮะ
ยังมีปลาเนี่ย
ผมว่า เดี๋ยวตอนเกี่ยวนะพี่มันจะมีนกด้วย กินแมลง
อ๋อมีแน่นอนอยู่แล้ว
กินเมล็ดข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าแต่ว่าจริงๆถ้าไม่อยากให้มันมากินข้าวเมล็ดข้าวนะก็จะเอาอันนี้บอระเพ็ดมาฉีดอีกรอบ
ครับ
<laughs> เอาบอระเพ็ดมาให้มันขมมันไม่มากิน
ได้
เออจริงๆนะเดี๋ยวใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะให้เขาเอาบอระเพ็ดมาฉีดอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
เผื่อว่ามันจะได้ไม่มาแย่งเมล็ดข้าวเราไปกินเท่าไหร่
ครับ
เออ
ถ้างั้นวันนี้เราก็
เท่านี้ก่อน
ลาทุกคนก่อนแล้วกันนะครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าเป็นรายการนี้เลยพี่
เออ